สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง GIANT HUNTER นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ สาม เคล็ดลับ สาม เคล็ดลับที่เราสามารถเพิ่มยอดขายใน Marketplace ได้นะครับ อันนี้เป็นผมมาแนะนำเกี่ยวกับการทำงานของคนทำงานออนไลน์นะ ตอนนี้ผมก็มาทำงานเป็นพนักงาน Youpiker แบบเต็มตัวแล้ว ผมก็ไม่ใช่คนที่ยอดขายมากมายอะไรขนาดนั้น แล้วก็ขั้นต่ำวันหนึ่งก็มี สามร้อย สี่ร้อย ต่อวันนะ ขั้นต่ำนี่ไม่ไม่มีต่ำกว่านั้น แล้วก็ไม่ได้เน้นแบบว่าชวนคนนะครับ ส่วนใหญ่ที่เข้ามาสมัครกับผมเนี่ยก็จะเป็นคนสมัครที่เป็นแบบว่าเขาสนใจจริงๆ คนที่มีประสิทธิภาพในการทำงานจริง เพราะว่าคนที่เขาอยากทำงานจริงเนี่ยเขาจะเข้ามาหาเราเอง แล้วก็ไม่ใช่คนที่เราชวน คนพวกนี้เนี่ยคนที่เข้ามาหาเราเองเนี่ยคือคนที่เขาอยากทำงาน คนที่มีใจรักในการทำงานออนไลน์นะครับ ไม่ใช่ใจรักในการทำงานออนไลน์ คนที่อยากหารายได้เสริม แต่ผมมองว่ารายได้เนี่ยมันไม่ใช่รายได้เสริมนะ มันเป็นรายได้หลักได้เลยนะครับ จริงๆ มันทำรายได้หลักได้เลย ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สาม เคล็ดลับที่ผมจะมาพูดในวันเนี้ยในการเพิ่มยอดขายใน Marketplace เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับผมมาเริ่มกันที่เคล็ดลับแรกนะครับ เคล็ดลับที่หนึ่งเนี่ยที่ผมจะมาพูดกับทุกคนเนี่ยคือการเลือกสินค้า เคล็ดลับที่หนึ่งนะคือการเลือกสินค้า คนส่วนใหญ่สมัยเนี่ยเห็นค่าคอมมิชชั่นเยอะหรือว่าเห็นอะไรที่เยอะๆเนี่ยมันดึงดูดคนขายว่าเฮ้ยยิ่งถ้าเราขายได้ก็ได้เงิน แต่อย่าลืมนะว่ามันขายยากหรือเปล่าสินค้าตัวนั้นอ่ะผมจะไม่พูดนอกเรื่องนะ จะพูดแค่สามเคล็ดลับสามเคล็ดลับนี้เท่านั้น จะไม่พูดว่าข้อด้อยข้อเสียอะไรนะอ่ะนี่พูดให้กระจ่างก่อน เคล็ดลับแรกที่ผมจะพูดคือสินค้าต้องน่าสนใจ สินค้าน่าสนใจดูยังไง ดูอย่างเช่น เราเลือกสินค้าเนี่ยเราดูที่ใจตัวเราเองว่าสินค้าตัวนี้เราชอบไหม คุณคิดดูนะครับว่าถ้าสินค้าตัวที่คุณชอบ เปอร์เซ็นต์การที่คนอื่นจะชอบเหมือนคุณก็มีนะครับ อันนี้คืออย่างแรกเลยนะ เคล็ดลับแรกง่ายๆเลยเป็นจุดเล็กๆที่คนส่วนใหญ่ชอบมองข้ามนะครับ จุดเล็กที่คนส่วนใหญ่ชอบมองข้าม เพราะว่าคนส่วนใหญ่ชอบมองว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันน้อยคนก็ไม่เอา แต่ผมจะบอกว่าค่าคอมมิชชั่นน้อยๆนี่แหละครับ ยิ่งน้อยแต่ไม่ได้แบบน้อยมากถึงขนาดแบบน้อยจัดเลยนะ น้อยในระดับกลางๆประมาณนั้น สินค้าราคาถูกค่าคอมมิชชั่นก็ไม่ต่ำมากเนี่ย พวกเนี้ยสินค้าพวกเนี้ยมันจะเป็นสินค้าที่มียอดขายเยอะ แล้วก็สามารถแบบว่าอัพยอดขายได้ง่าย เพราะว่ามีคนเข้ามาสั่งซื้อกับเราเยอะ เราก็จะได้ค่ายอดขายเล็กๆเนี่ยค่อยๆเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยนะ อันนี้ผมแนะนำเพราะว่าอย่างแรกเลยคือต้องเป็นสินค้าที่เราสนใจด้วยตัวเอง เปอร์เซ็นต์การขายคนอื่นสนใจเหมือนเราก็มี ถ้าเป็นสินค้าที่เราไม่ได้สนใจแต่เราอยากขายเพราะเงินเยอะ ผมกล้ารับประกันเลยว่าคุณขายได้อยู่แล้วขายได้ แต่คุณขายจะขายได้ยากมาก ยากมากๆ ผมแนะนำให้เลือกสินค้าที่คุณสนใจและเอานำไปขายนะครับ พร้อมกับเคล็ดลับที่สองนะ อันนี้เข้าหัวข้อที่สอง อันนี้พูดแบบรวบลัดตัดตอนเลยนะเอาแบบไวๆ เคล็ดลับที่สอง การที่คุณจะโพสต์ใน Marketplace เนี่ยจะต้องโพสต์ภาพที่น่าสนใจนะครับ คือในแอป Youpik ของเราเนี่ยภาพที่น่าสนใจอยู่แล้ว แต่ว่าผมแนะนำว่าบางภาพคุณก็เอาไปแต่งบ้าง เอาไปทำอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆไม่ต้องแต่งเยอะสวยนิดๆหน่อยให้มันดูเอ้ยดูน่ารักอะไรประมาณเนี้ยก็ขายได้นะครับ ก็ใช้ภาพที่น่าสนใจน่าดึงดูดลูกค้า เพราะว่าเนี่ยมันคือจุดมองจุดแรกว่าเฮ้ยภาพน่าสนใจว่ะเราน่าเราเราอยากได้ มันเป็นภาพดึงดูดสายตาคนอะเข้ามาในโพสต์ของเราอะอันเนี้ยมีเปอร์เซ็นต์ได้เหมือนกันนะครับเคล็ดลับที่สามมาพูดถึงแคปชั่นที่เราใช้โพสต์ใน Marketplace นะแคปชั่นที่ใช้โพสต์ใน Marketplace เนี่ยผมจะไม่พูดแบบว่าเจาะลึกมากจะพูดในแบบว่าสามารถได้ใช้ได้ทุกคนในทุกกรณีนะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมุติว่าเสื้อผ้าอย่างเงี้ยคนส่วนใหญ่อะจะชอบใช้โพสต์สินค้าเลยว่าเสื้อผ้าหรือเสื้อยืดอย่างเงี้ยผมว่ามันฟังแล้วเฉยๆอ่ะเป็นผมผมก็ไม่เข้าเพราะว่ามันเฉยๆมันไม่น่าดึงดูดนะสำหรับผมอ่ะผมอาจจะเป็นคนเรื่องเยอะแต่ว่าสำหรับคนอื่นผมว่าเขาก็น่าจะคิดเหมือนผมนะอันนี้ต้องใช้แคปชั่นที่ดีๆเลยแคปชั่นที่น่าสนใจนะครับถ้ามองอย่างเช่นเสื้อผ้าอย่างเงี้ยผมเป็นผมจะพูดว่าเสื้อผ้าแฟชั่น ให้คุณมองสองอย่างนะคนแรกขายราคาเท่ากับคนที่สองเลย คนแรกขายว่าเสื้อผ้าคนที่สองเสื้อผ้าแฟชั่นคุณว่าอันไหนมันน่าอ่านมากกว่ากันอันไหนมันอ่านแล้วมันน่าดึงดูดล่ะเสื้อผ้า เสื้อผ้าแฟชั่น อันไหนมันน่าดึงดูดเราไปหาเขามากกว่ากันคุณคิดว่าตัวคุณเนี่ยเป็นลูกค้าประมาณนั้นคุณก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นลูกค้านะเราอยากได้นะเราใส่อารมณ์การเป็นลูกค้าในการพูดไปด้วยเพราะว่าเราจะเข้าใจหัวอกของลูกค้านะครับเป็นผมผมจะใส่แคปชั่นว่าเสื้อผ้าแฟชั่นอันนี้คือที่ผมใส่นะครับสองพัดลมนะครับสมมุติว่าคุณจะขายพัดลมใน Marketplace อย่างเงี้ยคุณเอาสินค้าจากแอปพลิเคชันของคุณมาเนี่ยแอปพลิเคชัน Youpik ที่เราทำงานกันเนี่ยสมมติคุณจะขายพัดลมเนี่ยคุณโพสต์ไปว่าพัดลมสมมุติว่าในแอปเนี่ยมันเขียนว่าพัดลมอุตสาหกรรมหน้ากว้างเท่านี้เท่านี้เท่านี้คุณเอาไปใส่หมดไม่ได้นะโอ้ยลูกค้าไม่อ่านหรอกเพราะอย่าลืมนะครับว่าคนไทยเราเนี่ยเป็นคนประเภทหนึ่งที่ไม่ค่อยอ่านเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่านอะไรที่เยอะๆเนี่ยคนไทยไม่ชอบอ่านผมก็คนนึงอ่ะ ผมอาจจะไม่ใช่คนฉลาดคนเรื่องเยอะถ้าเป็นประโยคยาวๆเนี่ยผมไม่อ่านแล้วผมข้ามเลยเพราะผมไม่ชอบผมไม่ชอบอ่านอะไรเยอะผมเป็นคนชอบฟังหรือถ้าอ่านต้องอ่านแบบสั้นๆอันนี้พอเข้าใจรวบแล้วตัดตอน คุณต้องหาข้อมูลที่อ่านแล้วเข้าใจเลยอะสั้นๆอย่างเช่นถ้าเป็นหัวข้อมันขึ้นมาว่าพัดลมอุตสาหกรรมผมจะเขียนแค่ว่าพัดลมหน้ากว้างสิบแปดนิ้วเท่านั้นอันเนี้ยเห็นไหมฟังแล้วเข้าใจเลยคุณไม่ต้องไปเขียนว่าพัดลมอุตสาหกรรมหน้ากว้างสิบแปดนิ้วมันยาวไปมันเข้าใจแหละแต่ว่ามันยาวเกินไปอ่ะคุณเขียนแค่ว่าพัดลมหน้ากว้างสิบแปดนิ้วจบพอพอเลยพอเลยเท่านั้น พอพอเท่านั้นแค่นั้นเองคุณลูกค้าคุณเข้าใจแล้วอันนี้ก็เป็นการดึงดูดเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าคุณเขียนว่าพัดลมอุตสาหกรรมหน้ากว้างสิบแปดนิ้วโอ้โหแม่งโคตรยาวเลยคนขี้เกียจอ่านเหมือนคนคนอ่านไม่จบหรอกคนอ่านแค่พัดลมอุตสาหกรรมคนไม่อ่านแล้วเพราะว่ามันเป็นของโรงงานสินค้าเขาต้องการซื้อเข้ามาใช้ในบ้านไม่ได้ใช้ในอุตสาหกรรมใช่ไหมก็เขียนไปแค่ว่าพัดลมหน้ากว้างสิบแปดนิ้วเท่านั้นง่ายๆกับสามพัดลมไอเย็นสมมุติว่าพัดลมไอเย็นเนี่ยคุณเขียนว่า พัดลมไอเย็นกับ อันนี้อันแรกนะ พัดลมไอเย็นกับพัดลมไอเย็นคลายร้อน คุณจะเลือกอันไหน ให้คุณเลือกเอา เป็นผมผมจะอ่านที่สองอ่าคุณอาจจะคิดว่าอุ้ยผมคิดเองก็เอาเองดิ แต่ผมพิสูจน์มาแล้วว่าในหลาย ๆ ประเภทในหลายกลุ่มของการซื้อขายเนี่ย การที่ใช้แคปชั่นดึงดูดลูกค้าประเภทพวกเนี้ย มันจะทำให้คุณได้ลูกค้ามากกว่าคุณไม่สนใจแคปชั่นเล็กๆน้อยๆพวกนี้บอกไว้ก่อน พัดลมไอเย็น พัดลมไอเย็นคลายร้อน โอ้โห คุณมันอาจจะดูยาวกว่าแรกนะ แต่ว่ามันเป็นมันมีประโยคเล็ก ๆ ประโยคนึงที่มันแบบดึงดูดลูกค้า อันนี้ผมก็มาพูดสั้นๆนะครับ ก็สามเทคนิคที่ให้สั้นๆไป สามเทคนิค สามเคล็ดลับพื้นฐานที่คนส่วนใหญ่ชอบมองข้ามนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไง แต่ว่าผมใช้เทคนิคใช้เคล็ดลับพวกนี้เล็กๆน้อยๆพวกนี้ แล้วก็ได้ค่าคอมทุกวันวันละประมาณ สามร้อยถึงพันหนึ่งต่อวัน ไม่เคยไม่ไม่มีต่ำกว่า สามร้อย แล้วเพราะว่าผมทำมาได้ประมาณเดือนนึงแล้วสองวันแรกไม่ได้เลย พอเข้าวันที่สามเนี่ยผมผมได้เทคนิคพวกนี้มาได้เคล็ดลับพวกนี้มาได้ค่าคอม สามร้อย ขึ้นทุกวันไม่มีต่ำกว่า สามร้อย นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วเออเฮ้ยมันเป็นหัวข้อที่ดีนะ มันเป็นจุดเล็กๆที่คนมองข้าม คุณก็เอาไปใช้ได้เทคนิคนี้ผมไม่ห้าม แล้วก็สำหรับใครที่กำลังสนใจเกี่ยวกับการทำงานแอปพลิเคชัน Youpik ซื้อของคืนเงินให้กับคุณ หรือสร้างรายได้ออนไลน์ให้กับคุณอย่างผมเนี่ย ผมก็เข้ามาเป็น Youpiker แล้วก็สร้างออนไลน์สร้างเงินออนไลน์กับตัวเองตอนนี้ เดือนแรกผมได้มาประมาณ เก้าพัน กว่าบาทแล้ว อันนี้คือเดือนแรกไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คือเริ่มต้นเดือนแรกก็ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท ก็เหมือนทำงานแบบว่าประจำปกติเลยอะแต่คือแค่ทุกวันนี้ผมไม่ได้ไปไหน อยู่บ้าน ช่วงโควิดด้วย อยู่บ้าน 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 ผมก็ทำงานอยู่บ้าน ถ่ายวิดีโอลงมั่งนู่นนี่มั่ง ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาการทำงาน Youpiker อยู่ก็สมัครได้ครับ ผมแนะนำสมัครได้ สมัครผ่าน Facebook หรือว่า ไลน์ ก็ได้ สามารถถ้าคุณไม่มีลิงก์ในการสมัคร สามารถเอาลิงก์ข้างล่างนี้ผมไปใส่ได้นะ มันจะมีโค้ดรหัสของผมอยู่สำหรับใครที่อยากทำงานแล้วไม่มีกลุ่มไม่มีคนแนะนำผมสามารถแนะนำได้ แล้วผมก็มีกลุ่มของผมแล้วด้วย ตอนนี้สมาชิกข้างในนั้นมีอยู่ สี่สิบสอง คนแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสมัครก็กดลิงก์ข้างล่างผมจะเขียนไว้ว่าลิงก์สมัครเป็น Youpiker นะครับ ก็เอาโค้ดผมไปใส่เมื่อสมัครเสร็จแล้วสงสัยอะไร หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรเฟซผมอยู่ข้างล่างผมใส่ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูได้เลย แล้วก็สมัครได้เลย แล้วก็มาทำงานธุรกิจออนไลน์ที่คนยุคใหม่เขานิยมทำกันนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ